สวัสดีครับผมฟุก FuLuKu นะครับ คลิปนี้อยู่กับการรีวิว ATK Girl 05 Serqet สำหรับกล่องนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 1,300 ถึง 1,500 นะครับ เป็นโมเดลจากค่ายEastern Model นะครับ ซึ่งค่ายเนี้ยเขาก็ออกซีรีส์ ATK Girl เนี่ยมาทั้งหมด 5 ตัวแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวที่ 5 นะครับ ดีไซน์สีนะครับ mood tone โดยรวมแล้วจะคล้ายๆกับATK 01 Arachne นะครับ ซึ่งคิดว่าน่าจะ อาจจะนะครับ อาจจะเป็นพี่น้องกันด้วยซ้ำนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างกล่องนะครับผม สำหรับ 05 ก็จะเป็นใน ธีมของแมงป่องนะครับผม ซึ่งกล่องเนี่ยก็มีขนาดใหญ่มากนะครับ รู้สึกว่าจะใหญ่กว่าของ 01 อีกนะครับเนี่ย แล้วก็มี Action Base มาให้ด้วยนะครับ มาเดี๋ยวเปิดกล่องกันเลยนะครับ ในกล่องก็จะมีแผงนะครับ มีแผงทั้งหมด 1 2 3 นะครับ 4 5 6 7 8 นะครับ 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 24 แผงนะครับ มี 24 แผง 25 26 27 28 28 แผงแล้ว 29 30 31 นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกใบหน้านะครับ แล้วก็ถุงมือนะครับ แล้วก็อันนี้คืออะไรผมไม่ชัวร์นะครับ ทรงเหมือนติดลูกตา หรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องลองประกอบดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ดีคาลน้ำนะครับ อันนี้พิเศษนะครับ อันนี้ผมสั่ง จาก โรงงานนะครับ ได้เป็นล็อตแรกนะครับ ซึ่งล็อตแรกเขาจะแถมชุด นักเรียนมาให้ด้วยนะครับ ก็น่ารักเลยทีเดียวนะครับ แต่รู้สึกว่า มันจะดูสั้นๆไปหน่อยนะกระโปรงนะครับผม อันนี้เฉพาะคนที่สั่งล็อตแรกเท่านั้นนะครับ ล็อตอื่นๆน่าจะไม่มีมาให้นะครับผม อันนี้ผมถือว่าผมโชคดีด้วยนะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นคู่มือการประกอบนะครับ ก็จะเป็นรูปเล่มนะครับ สามารถเปิดได้เลยทีละหน้านะครับ ส่วนตัวผมชอบนะทรงดีไซน์ของ 05 เนี่ย ผมยาวสีเทานะครับ ตาสีชมพู ดูสวยดีนะครับ การประกอบก็คิดว่าน่าจะไม่ยากอะไรนะครับ เผลอๆจะคล้ายกับของ 01 ด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่า ดูทรงแล้วชุดเกราะดีไซน์ต่างๆ มันก็คล้ายๆกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Product Display นะครับ แค่เห็นดีไซน์ตรงนี้ก็รู้สึกว่ามันสวยแล้วนะครับ <laughs> แค่เห็นก็ชอบแล้ว เดี๋ยวต้องลองประกอบดูว่าเป็นยังไงครับสำหรับ ATK Girl 05 Serqet นะครับผม และที่เห็นอยู่ทั้งหมดนะตรงนี้นะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ชิ้นส่วนทั้งหมดที่จะได้จากการประกอบตามคู่มือนะครับ จริงๆในกล่องมันจะมีชิ้นส่วนเหลืออีกนะครับ เป็นแบบพวก ใบหน้านะครับ ใบหน้าเปล่าๆ3อันนะครับ แล้วก็5อันนะครับ มีหน้าเปล่า5อันนะครับ แล้วก็มี ทรงผม นะครับ ทรงผมเนี่ยเขามีมาให้3สีนะครับ ซึ่งอันเนี้ย ถ้าตาม กล่องสีของกล่องคือเขาจะใช้เป็นสีเทาอันนี้ นะครับ แต่ว่าอันนี้เขาก็จะมีให้เลือกแบบสีม่วง แล้วก็สีม่วงอ่อนอันเนี้ย ซึ่งสีม่วงอ่อนเนี่ยเขาให้เปลี่ยนสามารถเปลี่ยนได้กับ ตัว ATK 01 นะครับ มันสามารถเปลี่ยนใช้ด้วยกันได้นะครับ ข้างกล่องเขาบอกไว้นะครับผม ซึ่งทั้งหมดที่เห็นณตรงนี้ครับ ก็จะเป็นตัวแมงป่องนะครับ ซึ่งจะเอามาประกอบกับตัว body นะครับ แล้วก็มีชุดเกราะนะครับ ซึ่งอันนี้ให้เราถอดเปลี่ยนเองนะครับ แล้วก็ตัว body นะครับ ที่มีให้แค่ body เดียวนะครับ แต่ต่างจากของ 04 นะครับ 04 เขามี ตัว body มาให้2 body นะครับ แต่ว่าของ 05 เขามีมาให้ตัวเดียวครับ ก็แอบเสียดายนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มี หน้าสำเร็จรูปนะครับ เหลือ2อันนะครับ อยู่ในถุงนะครับ แล้วก็ มือเนี่ยเยอะมากนะครับ แบบเยอะมากจริงๆนะครับ ประมาณ 6-7 คู่ได้นะ น่าถึง 8 คู่ด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็มี Action Base นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูจุดขยับต่างๆกันเลยครับผม ก็เริ่มจากตัว body ก่อนนะครับ ส่วนหัวเนี่ยสามารถขยับขึ้นลงนะครับได้ มันจะแบ่งนะครับเป็นส่วนหัวส่วนคอนะครับ มันจะ ขยับได้ทีละจุดนะครับ ตึ๊ด หัวก็หมุนได้รอบนะครับ 360 ทรงผมนะครับ สามารถหมุนได้ นะครับ หมุนได้รอบเลย แล้วก็ขึ้นลง หน้าอกนะครับล็อกอยู่กับที่นะครับ ช่วงตัวนะครับขยับเอียงซ้ายขวา ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะครับหมุนรอบได้นะครับ โอ้ครับอกครับใจจริงๆ แขนนะครับ ขึ้นลงนะครับขึ้นลงได้ หมุนได้รอบ แล้วก็แขนท่อนดำนี้ก็ถอดออกได้นะครับ เอาไว้ในการเปลี่ยนชุดเกราะนะครับ แขนพับ ไปด้านหน้านะครับ ตรง ข้อมือนะครับหมุนได้รอบแล้วก็พับขึ้นลงได้นะครับ ขานะครับ ขึ้นไปข้างหน้าไปข้างหลังนะครับ ไปด้านข้าง ได้เยอะเลยนะครับ งอเข่านะครับ งอขา งอเท้านะครับ ได้ ซึ่งเท้าของ05เนี่ยจะต่างกับATK ตัวอื่นนะครับก็คือมันจะเป็นทรง รองเท้านักเรียนนะครับแต่ว่าในกล่องเขาก็มีทรง เท้าธรรมดามาให้ด้วยครับก็อยู่ที่ว่าเราจะใส่แบบไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดขยับของตัว body นะครับผม สำหรับจุดหลวมของตัว body เนี่ยไม่มีเลยนะผมไม่เจอเลยนะครับจุดหลวมไม่มีเลย สำหรับตัว body ตัวนี้ ต่อไปนะครับตัวแมงป่องนะครับ จุดขยับเนี่ยเอาจริงคือเยอะค่อนข้างเยอะเลยนะครับคือหางแต่ละข้อเนี่ยก็สามารถขยับได้นะครับ ขยับได้ขึ้นลง นะครับไปด้านล่างด้านหลังได้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็ขยับได้ตรงปลายหางขยับได้นะครับ ซึ่งตรงจุดเนี้ย เป็นจุดเดียวเลยทั้งในทั้งหมดอะที่ผมเจอนะคือจุดเนี้ยปลายหางเนี่ยคือหลวมนะครับมันแบบก็แก๊กก็แก๊กได้นะครับ แขนนะครับอันเนี้ยไอ้กล้ามเขาเรียกว่าอะไร ครีบเหรออะไรสักอย่างนะครับ <laughs> มันงอขึ้นเข้าออกได้นะครับ คือตัวจอยมันจะอยู่ตรงนี้จุดหนึ่งครับกลมๆตรงนี้ครับแล้วก็จอยตรงนี้อันนึงคือแบบเป็นแขนนะครับซึ่งมันให้เราถอดแขนเนี้ยไปใส่กับตัวชุดเกราะนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ดูทีหลังนะครับ ตรงครีบนะครับตรงนี้สามารถขยับออกได้นะครับ เข้าออก เข้าได้ทั้งสองข้างนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบด้านล่างครับ ส่วนขาแต่ทั้ง8ข้างเนี่ย8คู่เนี่ย4คู่8อัน8ข้างสักอย่างเนี่ยครับ คือมาขยับได้ตั้งแต่จอยนี้เลย จอยนี้ก็ขยับได้จอยนี้ก็ขยับได้นะครับก็แบบอย่างนี้ ไปด้านหน้าและหลังนะครับ ขึ้น อย่างนี้ นะครับ แล้วก็ลง อย่างนี้ได้ มันขยับได้ค่อนข้างอิสระนะครับสำหรับ ขาแมงป่องนะครับผม ตัวแมงป่องจุดขยับก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งจุดขยับมันก็จะคล้ายๆกันนะครับ เพราะว่า ตัวมากแล้วมันจะอยู่ที่ขาหมดเลยนะครับ พวกจุดขยับต่างๆ พวกแขนหางอะไรพวกนี้มันไม่ได้มี ลูกเล่นอะไรเยอะมากนะครับผมสำหรับ ตัวแมงป่องอันนี้ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการ review atk girl 05 serqet นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจซื้อโมเดลตัวนี้นะครับ ดูจบแล้วนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ